ยี่ฮาสวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่โคตรอภิมหากาพย์หน่วยปราบปรามฟอเรนติโน
โอ้โหร้อยวันพันปีเห็นมันหนึ่งหนึ่ง
เอ๊ะฟอเรนคนนี้โล่ไม่ตันนะ
ดิจิตอล
ดังนั้นไม่ประมาทดีกว่าเขาน่าจะมาหัดลำเฉยๆมั้งแต่ไม่ใจดีให้หรอกนะหวัสดีค่ะ
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอล
มันต้องจัดหน่อยแล้วป้าฟอเรนอยู่ๆมันน่าเบื่อขึ้นมาซัดกันสักหน่อยสิวะเฮ้ยตัวที่หนึ่งทำเป็นเล่นไปถึงจะลำไม่ค่อยคมแต่คนนี้เชิงหนาเตอเข่าปอมไปหนึ่งทีหวัดดีครับฟอเรนหวัดดีครับหวัดดีครับ
ดิจิตอล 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 ดูเชิง ออกเจ็บ ดิจิตอล ดิจิตอล
อย่าหนีอย่าหนีสวยหรูตัวที่สอง
มาเอ้ยดิจิตอล
งงแงพลาดท่าพลาดท่าซะแล้วสิตุยเย่แน่นอนตุยเย่แน่นอนมาไง
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลดิจิตอลเจอดิจิตอล
จัดจ้า
ดิจิตอลยายา
เฮ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วสิตีบ้านแม่ม
อ้าวเฮ้ย
late game มารู้เลยว่าสู้ยังไงก็ไม่ไหวรีบจบดีกว่าแล้วก็ชนะในคนที่หนึ่ง
เฮ้ย ยา ยา ไอหมารอบกัด
เรียนเชิญคุณฟลอเรนติโนคนต่อไปขึ้นเขียงค่ะ
ฮะอะไรได้ไปเขียงด้วยเหรอมีเดือไหมกูต้องการยำพอดีเลยอ่ะ
เดี๋ยวนะฟอเรนคนนี้โลกเขียวนี่หัดลำฟอเรนเหรอ
ดิจิตอล
<laughs> ขอตบเลยนะ
ไง ไงดิจิตอล
มันเป็นการรังแกเรียกได้หรือเปล่าเรียกว่าการรังแกได้หรือเปล่าไม่น่าจะเรียกว่าได้หรอกมั้งอะไรยังไงดีนะ
ดิจิตอลฝึกหัด ดิจิตอล ดิจิตอลฝึกหัด
ยังไงดีนะเรียบร้อยค่ะ
ดิจิตอลฝึกหัด ดิจิตอลฝึกหัด
นี่ไม่ใช่การรังแกนะเขาเรียกว่าเป็นการฝึกฝีมือก่อนที่จะเอาฟลอเรนติโนไปลง
ดิจิตอลฝึกหัด ดิจิตอลฝึกหัด
rank มันต้องวัดฝีมือกันหน่อยใช่ไหมครับคุณฟลอเรนครับโอ้โหเจ็บเอาเรื่องเฮ้ยในป้อมเพื่อนใจเย็นนี่ในป้อมฉันนะในป้อมฉันนะโว้ยนี่ไงนี่ไง
ดิจิตอลฝึกหัดไอ้ ดิจิตอลฝึกหัด ดิจิตอลฝึก หัด
หูแสบเอาเรื่องนะเนี่ย
ดิจิตอลฝึกหัด
ถึงคนนี้จะแลดูล้ำไม่ค่อยเป็นแต่เชิงอย่างได้แต่จังหวะเซอร์ไพรส์ไงครับจังหวะเซอร์ไพรส์นิดเดียว
น่ากลัวเฮ้ย กูไปละ อย่า
นิดเดียวนิดเดียว
อย่า
ข้าที่หน้าบ้าน
เกรงใจบ้านกูด้วยดิจิตอล
สามตัวเลยนะครับเอ้ยเดี๋ยวชิปไก่ชิปไก่สกัดแล้วไงกู
ดิจิตอล ดิจิตอล ดิจิตอลไม่ดู ดิจิตอล
ชิปโอ้ยเลี้ยวชิปโอ้ยเลี้ยวเดี๋ยว
ดิจิตอล ดิจิตอล คุณลำแบบดิจิตอล
เวลานอก
คุณลำแบบดิจิตอล
ชิปหอยแล้วชิปหอยแล้วอ่ะเดี๋ยวกู skill แล้วกูได้ชิปหอยแล้วนะ
คุณลำแบบดิจิตอล คุณลำแบบดิจิตอล
เฮ้ยฟอร์เรนยังไงมันก็เป็นฟอร์เรนมันยังข้ามความอันตรายที่เต็มกราฟน่ากลัวจะจัดใช่ไหมครับฟอร์เรนแม่งเลยนี่ไงคราวนี้ถ้า
ดิจิตอล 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 ดิจิตอลดิจิตอล ดิจิตอล
skill ไม่พลาดน่าจะได้
ดิจิตอล
น่าจะได้
ดิจิตอล
น่าจะได้ไหวแหละไหวแหละเวได้
คุณลำแบบดิจิตอล แม่งเลย
เอาเรื่อง
ดิจิตอลดิจิตอลดิจิตอล
อุ้ยเริ่มไม่ไหวแล้วดิ
ขออีกแค่นิดเดียวขออีกแค่นิดเดียว
ตีบ้านแม่ม
อ้าว
แล้วก็ชนะในคนที่สอง เฮ้ยฟอร์เรนนี่ก็คือฟอร์เรนมันยังข้ามน่ากลัวชิหายเลย
มาเอ้ยไม่ไกลกูได้เกิดเลยดิจิตอล